อ่ะเชิญครับนิ่มมาครับนรดีครับเจอทางด้านสตรีท ฟุตบอลครับ โซเซตี้ ผมมา3คนเองเหรอสตรีท เหลือเชื่อ และตัวเก่งไม่มาด้วย หรือว่าเก่งเท่ากันหมดครับโค้ช โอ้โหตัวเก่งนี่คือเบอร์0รุ่น12ปีครับเดี๋ยวมาดูครับสตรีทฟุตบอลครับโซไซตี้ครับในร่องน้ำสีดำเจอกับทางด้านครับนิ่มมาครับนรดี เอาครับมาคู่สุดท้ายครับในรุ่น12ครับตั๋วใบสุดท้าย จะเป็นทางด้านฝั่งไหนครับเอาแล้วก็สัญญาณนกหวีดยาวเวลาเดินครับมาแล้วครับสเต็ปสตรีทดูดิจับขยับครับมาออกมานี่แล้วก็สตรีทที่แท้จริงครับมาแล้ววันนี้มา3ตัวเล่นเท่านั้นเจอกับด้านทีมงานครับมานิมมานรดีนี่แหละครับเขตบางแค ส่งเขาประกวดครับมาแล้วก็ หลุดออกไปสวัสดีครับวัดนิมมาครับนรดีครับนี่ครับมาจากตลาด หลังตลาดวัดบางแคครับเจอกันน้องๆนี่ครับมาฟุตบอลข้างถนนสตรีทกับฟุตบอลโซไซตี้นี่แหละครับมาออกมาครับมาเขาบอกว่าตัวเก่งนะเดี๋ยวดูครับผู้เล่นหมายเลข0ทีเด็ดเลยในแดนหลังประการสุดท้ายออกมาจับเชื้อชีจ้าเจ้านี้ครับยังไม่ได้ย้อนกลับมาครับในแดนหลังเอาแล้วครับดูครับในสเต็ปข้อเท้าดึงซ้ายดึงขวาโยกดูดิดูดิสตรีทนี่แล้วก็มาถึง ซ้าย ยังอยู่ ยังไม่ได้ครับมาคิกอินก็มาใหม่ครับสตรีทโซไซตี้นี่ครับดูสเต็ปดูดิโอ้โหแล้วใช้ความสามารถเฉพาะตัวชิบหายแล้วโดนฉกแล้วเจอกับนิมานรดีเอาตัวรอดไว้ได้แล้วซ้ายขวา ยังอยู่ยังอยู่โอ้บางคนถามว่าสตรีทครับมาฟุตบอลครับโซไซตี้ไปไหนก็ต้องบอกว่านักเตะนักกีฬาครับมาอีก2คนนี่ไปทำงานแข่งที่โอ้ต่างจังหวัดมาเมืองละโวลพบุรีเอาครับโยกมาครับบริเวณนั้นครับขวาจับมาตรงนี้ครับมานิ่มมา นรดี นี่ครับมาย้อนกลับมาใหม่ครับในแดนหลังเอ้เอาดิก็มาดีครับก็มาดีครับโอ้โหโชว์สเต็ปสตรีทเหมือนกันเอาแล้วครับมาต่างฝ่ายต่างมี ดีครับลูกเล่นของทั้งคู่ใช่มาตรงนี้ก็ไม่ผ่านแล้วเอาแล้วครับมามึงทีกูทีเท่ากันมึงโชว์ได้เหรอ กูก็โชว์ได้เหมือนกันว่าไปกันต่อครับนี่ครับสตรีทฟุตบอลครับโซไซตี้ จับดูที่คึงไอ้หนูคึงแล้วไม่มีสกอร์เท่ากับว่าเองพวกเองไม่ชนะนะ คึงต้องมีสกอร์ด้วยซ้ายขวา โอ้โห ไปไงโอ้คุณพ่อเหมือนลงไปเซฟเองเลยไงไม่รู้พ่อบอกว่าสะใจว่ามาเด้โอ้น่าจะเป็นคุณปู่ใช่ไหมคุณปู่ว่าครับเอ้ครับมาคุณพ่อหรือคุณปู่ นี่ครับผมบอกสะใจเว้ยเอาครับไปต่อครับนี่ครับนิมมาครับนรดีจากนี่ครับหลังตลาดบางแควันนี้เจอกับนักเตะนี่แหละครับมาเขาบอกว่าข้างถนนอย่างสตรีทฟุตบอลครับโซไซตี้จับขยับมาแล้วตรงนี้ครับไม่ครับคือการเล่นแบบ street ที่แท้จริงครับอ้าวครับตีบอลย้อนกลับมาไม่ผ่านแล้วดูผู้เล่นหมายเลข10เฮ้ไปไงไปไงหลอก2หลอก3เฮ้ยเบอร์10ทักษะไม่ธรรมดาเว้ยตัวนี้ ไม่ธรรมดาแล้วเว้ยไหลย้อนกลับมาจังหวะนี้ครับแก้ไขวัดนี้มาแล้วว่าออกไปแล้วออกไปแล้วโอเคบุสินบอกว่าออกไปแล้ว เอาแล้วคุณพ่อเริ่มสั่งเกมแทนลูกแล้วเว้ยนี่ครับมาเดี๋ยวดูนี่มานรดีและรุ่น12 ปีว่ายออกมาผู้เล่นมานะครับ ออกไปก่อนครับมาช่วงนี้เอาครับเริ่มเล่นมาใหม่ครับเล่นซ้ายออกมานี่ก็ตัวเก่งตัวเก่งสับตัวเก่งพาตัวเก่งโยกจิ้มไว้ก่อนครับโอ้โหตรงรุ่นไว้เบอร์10กับเบอร์0เจอกันแล้วตรงนี้ครับย้อนกลับมาแดนหลังให้ออกมาขวาจับหักคอมาสวยแล้วก็หลอกดึงครึ่งไถไม่ผ่านพะปะปะปะช้า โอเคไม่ทัน โอ้โหเนี่ยความพยายามโคตรสุดยอดไปต่อครับลวงแล้วลวงมาจากนี้ครับมาบางเหลี่ยมบางเหลี่ยมออกมาสวยครับมาลวงกันด้วยด้านหลังแล้วตรงนี้ครับมาโอ้โหแล้วก็ออกไป ออกไปแล้วออกไปแล้วโอเคครับมาลูกคิกอินเข้ามาครับ สำหรับผู้เล่นของระดานเนครับมานักเตะนักกีฬาครับนิมมานรดีหักข้อมาไม่ผ่านผู้เล่นของสตรีทฟุตบอลแล้วครับโซไซตี้สวยขึ้นมาใหม่โยกเข้าขวายัดลองดูครับยังไม่ผ่านเอาครับเวลา7 นาทีสุดท้าย7 นาทีกับ40 วิให้มาใหม่สับหลอกสับหลอกโยกเจอไก่ตัวเล็กพริกหนูมหัศจรรย์จ้องหน้านี่ดูสเต็ปจ้องหน้าต้องตาแล้วใส่ขวาโอ้โห ยังอยู่ยังอยู่ แน่โอ้โหคุณพ่อบอกสะใจไว้เฮ้ยไปต่อโยกย้ายมาไหลมาตรงกลางแล้วดูดิบางเหลี่ยมช่วงนี้แก้ไขมาสวยชี้จ้า ยังไม่ตรงครับโอ้โหแม่ด้านนู้นครับเสื้อขาว โอ้โหตบมือบอกไม่เป็นไรหนูไม่เป็นไรเอาไม่แล้วมาแล้วโซไซตี้มาน้อยแต่100%เอาแล้วเว้ยนี่ครับมาสตรีทฟุตบอลครับโซไซตี้โอ้โหดูมาดิดู ยังอย่าให้ออกแล้วอย่าให้ออกแล้วโยกมาแล้วดูเจอหลุมสองไปไม่ผ่านแล้วติดผู้เล่นหมายเลข10ครับบางเหลี่ยมโยกย้ายสายเอวกลับมาที่เซนเตอร์ฮาล์ฟและให้มาผู้เล่นหมายเลข5นี่ก็ประหยัดไฟไถแล้วดูเลยพลิกตัวรอดไปได้โอ้โหพุบพับ go go ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ก็มาดีครับก็มาดีครับ โอ้โหเอาแล้วครับ สติที่แท้จริงเจอกับบอลวัดครับนิมมานรดีนี่แหละครับไอ้หนูน้อยมาสจารครับมาขึ้นนำมาแล้วก็1-0เอาละฮะมาเล่นไปเล่นมาท่านรองเริ่มมาแล้วเว้ยไปต่อครับมาบอลรองเริ่มมาเฉยเอาครับสตรีทไปต่อโยกขยับออกมาขวาจับมาตรงนี้ดูสตรีทดึงขึงดึงขึงมาตรงนี้ครับมาไม่เดินโอ้โหแล้วไม่เดินด้วยโค้ชนี่สั่งโคตรดีเลยโค้ชบอกเอาแดนตัวเองพอ ไม่ต้องไปไหน ให้มันหลอกไปหลอกในแดนตัวเองให้มันหลอกไปไม่ต้องเดินเข้าหาโอ้โหเหลือหลายทำการบ้านมาโคตรดีเอาครับตรงนี้ครับเริ่มเล่นมาใหม่นี่ครับผู้เล่นของนิมมาโอ้โหแล้วลั่นไปเสียเองครับ corner kick เอาแล้วเว้ยสตรีทอย่าไปท้อเว้ยขอแค่ตะตุงเดียวสตรีทจ้าขอแค่ตะตุงเดียวตุงเดียวเท่านั้นครับสตรีทนี่ครับมาจับบางเหลี่ยมความสามารถดูเจอหลุมแล้วหลวงมาแล้วระวังกันด้วยสีดานเทินไปไม่ผ่าน3ตัวใส่ขวาโอ้โหแล้วมีการบาดเจ็บดูน้องอ่อน ดูน้องอ่อนจังหวะท่อนแขนโอเคขอโทษกันสุดยอด สุดยอดนี่แล้วก็ไม่มีในกฎโค้ชช่วยหยิบขวดให้ผมหน่อยโค้ช ช่วยหยิบขวดให้ผม โอ้เอาครับไปต่อครับฉีดยาฉีดยามาฉีดยากลับยังไม่ได้โอ้โหนี่ครับยัง1-0 5 นาทีสุดท้ายเอาละว่าเส้นทางของสตรีทครับฟุตบอลนี่ครับมาโซไซตี้จะอยู่รอดและปลอดภัยหรือเปล่าในเมื่อขณะนี้ครับนรดีนี่แหละครับนิมมาครับวัดนรดีครับมาวัดนิมมานรดีจากตลาดบางแคส่งเข้าประกวดนี่แหละครับมาเขาบอกว่าเด็กบางแค โอ้โหทีเด็ดเลยใส่ซ้ายใส่ขวาไม่ตรงครับมาหลุดออกไปเอาครับมาผู้สินให้เป็นลูกคิกอินเข้ามาใหม่ครับสำหรับด้านนี้แล้วก็ทีมงานสตรีทครับ ฟุตบอลโซไซตี้ใสแล้วก็จะไปตรงนี้ไม่ได้หลุดออกไปครับมาเริ่มเล่นมาใหม่เอาแล้วตอนนี้ยกมาซ้ายกระโดดเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ยังอยู่ ยังไม่ได้ไปต่อไปต่อเลี้ยงเองแล้วกินตัวแล้ว speed บอลเริ่มไวกว่าเดิม speed บอลเริ่มมาแล้วตรงนี้ดูก็มาผู้เล่นของนิมมาก็นรดีใส่ซ้ายครับไม่ตรงกรอบแล้วตอนนี้ speed มาแล้ว speed ไปแล้วว่าโยก speed ดึง speed โยก speed ดึงไหลย้อนกลับมาในแดนหลังจับขยับแล้วก็ตรงนี้อยู่ไงใส่ขวา ยังอยู่ โอ้โหยังไม่ได้ครับ ส่วนคู่สุดท้ายครับในรุ่น15 ปีครับตั๋วใบสุดท้ายเพื่อผ่านเข้าสู่รอบ8เตรียมความพร้อมด้วย นี่ครับเดี๋ยวดูคู่นี้ครับตั๋วใบสุดท้ายในรุ่น12 ปีครับมา เพื่อจะผ่านเข้าสู่รอบ8ทีมสุดท้าย จะเป็นในด้านฝั่งไหนและใส่ขวาฉลับ ฉลับแฉลบครับหลุดออกไปเสียแล้วเขาได้สตรีทเอาแล้วก็เดินหน้าค่าลูกเดียวจังหวะนี้ว่าไงงัดมาไม่ผ่านแก้ไขวัดนิมมานรดีวัดนิมมานรดีหรือจะเป็นสตรีทสตรีทนิมมาสตรีทนิมมาสตรีทนิมมาแล้วก็ go ยังอยู่ <laughs> ยังไม่ได้ยังไม่ได้เอาแล้วสตรีทจะ3 นาทีสุดท้ายไอ้หนู3 นาทีจะทันหรือไม่ทันทันไม่ทันแล้วก็ทันไม่ทันแล้วก็ทันไม่ทันแล้วก็ทันไม่ทันเฮ้ยแล้วแต่วันนี้ก็มาจับขยับดึงสายดึงสายมาโยกแล้วก็หลุดออกไปต้องเร็ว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 เอาครับมาเป็นลูกทัชบอลครับบุษสินให้เป็นลูกนี่แล้วก็ corner kick สำหรับพระราชวัดนิมาเอกตนรดีใส่ขวามาดูนี่ก็ยังไม่ผ่านผู้เล่นของสตรีทเดินเครื่องกันไว้เลยสตรีทมาแล้วเว้ยสตรีทดึงสตรีทเจอจะติดไปไว้ได้เลยใส่ขวายังอยู่เอาครับต้องเล่นต้องเล่นสตรีท3ตัวไปเล่นจะทันจะต้านทานจะอยู่หรือไม่แล้วกระชากจี้เข้าหาสับหลอกใส่ซ้ายยังอยู่โอ้โหยังไม่ได้ครับมาโอ้โหเอาแล้วเริ่มเล่นมาใหม่นี่มานอลาดีให้มาผู้เล่นไปแล้วครับไปยัดไฟโยกแล้วก็ งัดมาโชคดีบางเหลี่ยมเอาแล้วเว้ย2 นาทีสุดท้าย2 นาทีต่อจากนี้ ไป โอ้โหยังไม่ได้เขาใส่ขวา ยังไม่ดีหลุดออกไปเสียแล้วครับมาเริ่มเล่นมาใหม่จากสตรีทไปแล้วเว้ยขยโยกโยกเยกกระชากลากแล้วเหลือจี้เข้าหาจี้เข้าหาแล้วก็ดูนี้ฟ้า นี่ครับไปกีดขวางครับการเล่นครับผู้สินครับผู้ทรงเกียรติครับบอกว่าเป็นลูกฟรีคิก เอาครับลูกกูกูกูครับมาเวลาเดินนี่ครับผู้เล่นหมายเลข0มาแล้วกระแพง3ตัวไปเล่นแล้วก็โอ้โห ไอตัวเล็กหมายเลข5อ่านทางถูก อ่านเกมขาดเลยโอ้ทะยานตัวเองนี่ไปขวางงอนแล้วตอนนี้ก็เริ่มเล่นมาใหม่โทแล้วตอนนี้ว่าไงมาแล้วเว้ยชิยาโอ้โหใส่ขวาเหวียงมาวัดเนมมานอรดีตลาดบางแคเจอกับนี่ครับนักเตะที่กระดานี่ก็สตรีท ตัวจริงที่แท้จริงแต่วันนี้มาน้อยแต่ 100% นี่แล้วก็มาจะได้หรือไม่เวลา1 นาทีสุดท้ายนาทีบาปออกออกออกมาแล้วจ้าเอาแล้วครับนาทีบาทใครจะดีใครจะอยู่ใครจะเป็นบูและใครจะเป็นจ่ากันแน่เดี๋ยวมาดูนาทีสำคัญจะเป็นของใครขึ้นมาใหม่สำหรับสตรีทแล้วก็ยังอยู่ชาลับชาลบหลุดออกไปเอาเลยเว้ยสตรีทนิ่มมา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 สตรีทแล้วก็หลุดออกไปเสียแล้ว30 วิสุดท้ายไปแล้วว่า go go แล้วก็ โอ้โหจังหวะนี้ครับมาผู้สินบอกไปต่อไปต่อแล้วก็หลุดออกไปเสียแล้วครับเริ่มเล่นมาใหม่ครับมาสำหรับบรรดาทีมงานของนี่แล้วก็สตรีท10 วิสุดท้าย10 วิสุดท้ายติดขาเข้าซ้ายแล้วก็ยัดมาจังหวะนี้ครับมายังไม่ผ่านก็เดินเครื่องใหม่ขอแกตะตุ้งเดียวตะตุ้งเดียว แล้วก็หมด เวลาโอเคครับนักเตะนักกีฬาครับทั้งสองทีม นี่ครับต้องรู้จักแพ้รู้จักชนะรู้อภัยซึ่งกันและกันครับขอบคุณในด้านทีมงานสตรีท นี่ครับมาฟุตบอลครับ โอ้ โซสเตตี้นี่ครับวันนี้ไม่เป็นไรนะโอ้ขอบคุณมากครับโค้ชถือว่าร่วมสนุกกันครับ แพ้ชนะมันเป็นเพียงแค่มนุษย์สร้างขึ้นมา นี่ครับมาวันนี้แพ้ในวันพรุ่งนี้อาจจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ชนะก็เป็นได้ คู่ต่อไปครับรุ่น15 ปีคู่สุดท้าย